ไหนๆได้ข่าวคนใกล้ชิดของเอี้ยงมาบอกว่าโอ้ยถ้าจะถ่ายวิดีโอเปิดตัวเมืองทองไม่เอาเดินเท่ๆ ขอแบบนี้ดีกว่าเอาเสื้อไปแขวนไว้บนต้นไม้
ครับ
แล้วเดี๋ยวเอี้ยงจะปีนไปสอย เอางั้นจริงเหรอ
มัน มันน่าจะเป็นเหมือนคอนเทนต์อะไรสำหรับผมอะไรเงี้ย
มิติใหม่
ใช่ครับมิติใหม่
อันนี้จะเหมาะกับเรามากกว่า
ใช่ครับ
บ้านะเดี๋ยวพี่ทำจริงๆเอาเหรอ
เอาครับ เอาครับ อาจจะต้นไม้แถวนี้ก็ได้ครับ สนามเมืองทองอะไรใกล้ๆนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม หลังจากเมื่อวานนี้นะครับ แฟนคลับกิเลนผยองของเราก็ได้ทราบข่าวดีนะฮะ ในช่วง timing เวลาสุดท้ายก่อนที่ตลาดการซื้อขายไทยลีกในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จะปิดตัวลง สโมสรเมืองทองของเราได้เสริมตัวผู้เล่นเข้ามาอีกหนึ่งคนด้วยกันนะฮะ นั่นก็คือเจ้าเอี้ยงธีรพลเยาะเย้ยนะครับ นักเตะวัย ยี่สิบหก ปีที่ย้ายมาจากสมุทรปราการซิตี้ เราไม่ค่อยได้เห็นบทบาทของเอี้ยงในสื่อต่างๆสักเท่าไหร่นะครับ บทสัมภาษณ์ของเขาก็แทบจะน้อยซะเหลือเกินนะครับ นี่น่าจะเป็นเอ่อหนึ่งคอนเทนต์ที่เอี้ยงธีรพลเยาะเย้ยพูดยาวที่สุดนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักและก็พูดคุยกับเอี้ยงธีรพลเยาะเย้ยกันเพิ่มเติมขึ้นมากว่าเดิมสักนิดหนึ่งนะครับ รวมไปถึงการตัดสินใจก้าวเข้าสู่สโมสรเมืองทอง เพื่อร่วมทีมกับกิเลนสายเลือดใหม่และทำงานร่วมกับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้กันครับ
สวัสดีครับ ผมเอี้ยงธีระพล เยาะเย้ยนะครับ ก็ชื่อเล่นชื่อเอี้ยงนะครับ
ครับ
อายุ ยี่สิบหก ปีครับ
ครับ เพื่อการคุยที่สะดวกขึ้น แล้วตอนนี้เรามี timing ของระยะห่าง รบกวนเอี้ยงถอดแมสดีกว่า
อืมได้ครับ
จะได้คุยกันแบบสบายๆขึ้นนะ เอี้ยงรู้ตัวไหมช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวของเอี้ยงนี้เต็มโซเชียลไปหมดเลย
ครับ น่าจะ อืม ดังเหมือนกันนะครับ
น่าจะดังเหมือนกัน <laughs> ทำไมถึงเป็นเมืองทองครับเอี้ยง
ใช่ครับ ผมคิดว่าในช่วงระยะเวลา แล้วก็ด้วยอายุอะไรเงี้ย ผมคิดว่าถ้าการย้ายทีมอีกสักครั้ง ผมคิดว่าน่าจะเป็นครั้งที่ดีที่สุดของผมครั้งหนึ่งครับ ในช่วงระยะเวลาการเล่นฟุตบอลช่วงนี้
อืม ครับ ได้ข่าวมาจากคนใกล้ชิดเอี้ยงเคยเล่าให้พี่ฟังบอกว่า เอี้ยงเคยมีความฝันว่าครั้งหนึ่งก็อยากจะมาเล่นให้กับสโมสรเมืองทองจริงเหรอครับ
จริงครับ ซึ่งต้อง ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเป็นเด็กโรงเรียนกีฬานนท์นะครับ
อืม
ครับ ซึ่งแต่ก่อนผมก็ได้มานั่งเชียร์นั่งอะไร ตอนนั้นก็นั่งอยู่มุมเนี่ยครับ มุม มุมธงตรงเนี้ย
อืม
ตอนมาเชียร์ก็ ตอน ตอนนั้นมาคิดว่าตั้งใจจะมาถ่ายรูปพี่มุ้ย วันนั้นพี่มุ้ยเจ็บหัวแตก
<laughs>
โรงพยาบาล รถโรงพยาบาลวิ่งมาปุ๊บ เออ หามพี่มุ้ยไปเลย
แล้วความรู้สึกของเด็กที่จะมาถ่ายกับพี่มุ้ยอะตอนนั้นอ้าว
อืม ใช่ครับแต่ก็
ก็
แต่ก็ดีใจครับ ความรู้สึกหนึ่งคืออย่างน้อยก็ได้เห็นพี่แก
แล้วจากวันนั้นถึงวันนี้ได้มีโอกาสถ่ายรูปกับพี่มุ้ยยัง
ก็มีครับ
อืม
ผมก็ยังแอบถ่ายรูปกับแกเลยตอนไปแคมป์ทีมชาติอะไรเงี้ย
เฮ้ย พี่มุ้ยไม่รู้ใช่ไหมว่าเราแอบชอบ
น่าจะไม่รู้ครับ
โอ้โห นี่เป็นความลับของธีรพลเยาะเย้ยนะ อืม
ครับ
ครับ แต่ต้องถามกันว่าตัดสินใจยากไหม มีใครช่วยในเรื่องของการตัดสินใจไหมครับเอี้ยง
ก็อันดับแรกก็ผมก็ ถามเกี่ยวกับครอบครัวอะไรเงี้ยเออถ้าแบบว่ามีความเป็นไปได้เออก็คิดว่าครอบครัวแบบโอเคไหมอะไรเงี้ยอืม
อืม
ครับซึ่งถ้าครอบครัวโอเคอะซึ่งผมผมยังไงมันผมไม่ต้องปฏิเสธอยู่แล้วถ้าสมมุติเมืองทองยื่นเข้ามาผมก็ต้องมาอยู่แล้ว
อืม
ครับ
แล้วอย่างนักเตะที่เคยร่วมงานกันมาอย่างเคนพิชา เม่นภูมินทร์ หรือกัปตันทีมคนล่าสุดอย่างสุพร ปิณกาตาโพเนี่ย มีแอบแบบแชทขอข้อมูลอะไรอย่างนี้กันไหมครับ
ก็ทั่วไปครับก็ก็ก็คุยกันทั่วไปโดยโดยเหมือนพวกนี้ก็สนิทกันอยู่แล้วครับตั้งแต่เทโรอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ครับ
ครับ ต้องกลับมาถามเรื่องตำแหน่งการเล่น เพราะว่าพี่รู้จักธีรพลเยาะเย้ยตอนนั้นเอี้ยงเล่นให้กับเทโร
ใช่ครับ
แล้วพี่จำได้ว่าเอี้ยงเล่นมิดฟิลด์ตัวตัดเกม
ใช่ครับ
ก็เลยสงสัยว่าสรุปแล้วธีรพลเนี่ยเล่นตำแหน่งไหนกันแน่ฮะ
ถ้าพูดถึงถนัดจริงๆก็กลางแดนบนครับอืม
อืม ก็เท่าที่เล่นที่สมุทรปราการล่าสุดก็คือตำแหน่งตรงนั้นแต่เผอิญว่าเรายิงประตูเยอะไปหน่อย
ใช่ครับ
คนก็เลยคิดว่าเป็นกองหน้า
ครับ ใช่ครับ
ปีที่แล้วที่เราอยู่สมุทรปราการเรามองทีมเมืองทองนี้ยังไงบ้างในมุมมองของคนข้างนอกก่อน
ก็ผมมองเมืองทองว่าเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ก็เป็นทีมที่แบบเหมือนมีขุมกำลังที่ดีทุกๆปีครับครับ
อืม อืม วิธีการเล่นของโค้ชมาริโอล่ะ
โอ้โฮต้องผมนั่งดูพอผมจะมาที่เนี่ยผมก็นั่งดูตลอดเลยครับว่าเออการเล่นแท็กติกอะไรโค้ชเป็นยังไงบ้างครับซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าผมมาอยู่ที่นี่ก็น่าจะสนุกครับ
อืม อืม เล่น entertain เนาะ
ใช่ครับ entertain
เออ มาเล่น entertain แล้วนักเตะเกมรุกน่าจะชอบ
ครับ ครับ
นะ สภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับเอี้ยง เพราะว่าไทยลีกนี่อีกสัปดาห์หน้าจะแข่งขันแล้ว ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เอี้ยงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมนี่สุดยอด
อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าเกิดสมมติว่าอีก เอ่อ วัน วันเสาร์นี้ที่ต้องเจอพีทีประจวบ โค้ชใช้เราเล่นเลย
ได้ครับพร้อมครับ
<laughs> คาดหวังแค่ไหนกับเมืองทองในส่วนตัวก่อนนะเอี้ยงเอาผลงานฟอร์มของตัวเองก่อนกับเมืองทองในซีซั่นนี้คาดหวังยังไง
สำหรับผมก็อยากจะลงสนามให้ได้มากที่สุดครับ
อืม
อันดับแรกเลยครับ
ครับ แล้วโอกาสที่จะพอมีชื่อไปติดทีมชาติอะไรเงี้ยหวังไหมคิดไหม
หวังครับหวังครับอยากอยากจะกลับไปแก้ตัวให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
หวังเนาะ <laughs> ช่วงนั้นร่างกายเราไม่พร้อมนะเออ
ครับ
แล้วความหวังกับทีมเมืองทองผลงานกับทีมเมืองทองในซีซั่นที่เดินมาทางมาถึงนี้ตั้งตั้งใจยังไงกับทีมนะ
ก็อยากได้สักสักแชมป์ครับกับเมืองทอง
อืม
ครับ
ไม่รู้ดิหลายคนอาจจะบอกว่าไม่มีซุปเปอร์สตาร์มีซุปเปอร์สตาร์แต่ไม่แน่นะบางทีออกสตาร์ทดีๆนี้ก็มีลุ้นนะ
ครับต้องต้องรอดูครับปีนี้เมืองทองผมรับประกันได้ว่ามันครับ
อืมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวหลายคนก็คงจะได้เห็นไปแล้วแหละว่าเอี้ยงใส่เบอร์หก
ครับ
ทำไมถึงเป็นเบอร์หก
ก็ ด้วยตำแหน่งด้วยอะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะเบอร์หก ผมว่าน่าจะโอเคสำหรับผมครับ
อืมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็เบอร์หกแหละ
ครับ
<laughs> นะครับ
น่าจะท้าทายดี
อันนี้นอกรอบก่อนจะจบคำถามสุดท้ายนะได้ข่าวคนใกล้ชิดของเอี้ยงมาบอกว่าโอ้ยถ้าจะถ่ายวิดีโอเปิดตัวเมืองทองไม่เอาเดินเท่ๆ ขอแบบนี้ดีกว่าเอาเสื้อไปแขวนไว้บนต้นไม้
ครับ
แล้วเดี๋ยวเอี้ยงจะปีนไปสอย เอางั้นจริงเหรอ
มัน มันน่าจะเป็นเหมือนคอนเทนต์อะไรสำหรับผมอะไรเงี้ย
<laughs> มิติใหม่
ใช่ครับมิติใหม่
อันนี้จะเหมาะกับเรามากกว่า
ใช่ครับ
บ้านะเดี๋ยวพี่ทำจริงๆเอาเหรอ
เอาครับเอาครับ อาจจะต้นไม้แถวนี้ก็ได้ครับสนามเมืองทองอะไรใกล้นะ
<laughs>
<chuckles>
เออวะเออชอบชอบชอบสุดท้ายครับเอี้ยงฝากอะไรถึงแฟนคลับเมืองทองหน่อยครับเดี๋ยวหลังจากนี้เป็นต้นไปเราก็จะได้อยู่กับบ้านหลังนี้อยู่กับเมืองทองอีกยาวๆ อืม
ครับก็ฝากถึงแฟนบอลเมืองทองทุกคนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ มีโควิดก็ อาจจะเข้ามาให้กำลังใจทางสนามอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ก็ฝากให้กำลังใจทางออนไลน์ไม่ว่าจะเพจ Facebook อะไรของสโมสรอะไรครับ ก็ฝากให้กำลังใจนักเตะด้วยครับขอบคุณครับ
Thank you ครับเอี้ยง
สองสาม
อ่ะนี่เมืองทองทีวีของเราก็จับเอี้ยงมาพูดคุยให้แฟนคลับเมืองทองของเราได้รู้เรื่องราวของเขาเพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงมุมมองของเจ้าตัวกับทีมเมืองทองในซีซั่นที่จะเดินทางมาถึงนี้นะฮะยังไงแล้วใครที่เป็น เอฟ ซี ของเอี้ยงอยู่แล้วก็อย่าลืมตามมาให้กำลังใจเจ้าเอี้ยงในสีเสื้อของสโมสรเมืองทองด้วยในซีซั่นนี้เจ้าตัวจะใส่เสื้อหมายเลขหกลงสนามนั่นเองครับคุณผู้ชมอ่ะถ้าเกิดชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับเมืองทองทีวีของเราด้วยนะครับ